มีแต่เล่นซูโม่กันอย่างเดียว
แก๊งซูโม่ เล่นซูโม่อย่างเดียว มัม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 
ป้อนง่ายเลี้ยงง่าย
อ้าวอ้าวอ้าว
กำลังป้อนสนุกเลยรุ่นนี้
มัมมัมมัมโอ้ยใครเนาะบินเต็มบ้านเลย
ชุดที่แล้วไง โตแล้ว
ไปแล้วนน อันนี้แก๊งซูโม่
ซูโม่กำลังน่ารักป้อนง่ายไม่ดื้อ พวกนั้นใหญ่
เอาไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว
ใหญ่แล้วดื้อ
โตแล้วดื้อ
โตแล้วจะดื้อ
โอ้โหมานี่มาบินมาหาแม่นี่มา โอ้โหสนุกเชียว
สนุกสนุก แก๊งซูโม่นี่กำลังกินกำลังนอนยังไม่ค่อยดื้อ แก๊งซูโม่ครับ
เสียงรถก็ดัง เสียงไอ้สองเสือนั่นก็ดัง
ใหญ่เล่นใหญ่ เห็นไหมซูโม่ป้อนง่ายไหม
โอ้โห ป้อนง่ายเว้ยกินแบบว่า
ทีละครึ่งสลิงเลยก็ได้ป้อนแล้วก็ ชะงักนิดนึงให้เขากลืนเดี๋ยวเขาสำลัก เห็นไหม
อ้ำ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 
ก็พอจะแตกซูโม่
กระเพาะจะแตก
เห็นไหม เห็นไหมป้อนง่ายไหม เห็นไหม
ไม่ลงลูกไม่ลงหม่ำก่อนหม่ำก่อน หม่ำก่อน
แกงซูโม่อยู่กับเรามากี่วันนะครับ4 วันแล้วมั้ง
แก๊งซูโม่ออกมาจากแม่4 วันละ ออกมาตั้งแต่ขนยังไม่เป็นตอตอนนี้ขนเริ่มแทงหน่อแทงหนามแล้วเป็นตอตอแล้ว
ใต้ขนน้ำนะครับ
ถ้าจะเหลืองหมด
ท่าทางจะไม่ได้ขาวเลยไม่ติดแม่เลย มับมับมับได้ไหม ก็ต้องกินกระเพาะเป่งแหมงั้นเขานอนไม่หลับ
อือหือ
นี่ไงอิ่มกันแล้วสิเล่นซูโม่กันแล้ว
อิ่มกันแล้วเดี๋ยวเล่นซูโม่กันละ
ชนกันตึกตักตึกตัก ขนไหมเห็นขนไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาน้องออกมาแล้ว
นี่เอาน้องออกมาน้องเล็กกว่านี้นะอย่าทับน้องนะอย่าเล่นซูโม่กับน้องนะ น้องตัวเล็กจัด ลองมันโตเนี่ยไล่ๆกันเลย4 ตัวเนี่ย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ไม่ลองกินแล้วอันนี้จะเริ่มซนละ ซนละซนละ โตไว มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันเลย
โอ้โหโอ้โหเริ่มละเริ่มเล่นซูโม่ละ
ดูกระเพาะครับใหญ่เบ้อเลยกินอย่างเดียวไว้นี้ป้อนสนุก
ถ้าสมมติว่าออกมาแบบว่ามันตัวใหญ่กว่านี้มันก็จะผืน
เชื่อง มันจะ ขืนแล้วป้อนยากต้องมาไซส์คนเนี่ยคนกำลังจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย
มันยาก
แล้วเชื่องด้วยติดคนด้วย รุ่นนี้แล้วก็โอ้ยไม่ห่างเจ้าของอ่ะ ไม่ห่างเจ้าของไม่ห่างเจ้าของเลยเนี่ย
แต่ช่วงนี้รีบมาออกมาอากาศมันร้อน
ออกมาก่อน ได้คิดว่าจะออกมาไซส์นี้นะ อันนี้กลัวตายหลายตัวนอนอยู่ในออก
ไหนเล่นซูโม่ให้ดูหน่อย เล่นซูโม่ให้ดูหน่อย เล่นซูโม่ให้ดูหน่อย bye bye ก่อน bye bye ก่อนไปละ bye bye ก่อน bye bye ไปแล้วนะอิ่มแล้ว
ดูรุ่นพี่รุ่นใหญ่ ดูรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ไปแล้วนะอิ่มแล้ว bye bye ครับ
รุ่น